กันนะแต่เบื้องต้นก่อนเหตุผลที่จะสนับสนุนให้คนที่ขายทันทีที่ครบเงื่อนไขหนึ่งคือ มีเหตุต้องใช้เงิน
จำเป็นต้องใช้
อ่าจำเป็นต้องใช้เงินนะก็ต้องขายออกมาช่วงยิ่งช่วงสุ่มเสี่ยงภาวะวิกฤตนะ เงินมันเริ่มหดลงเรื่อยๆส่วนใหญ่ panic sell อยากจะขายออกมาก่อนยังต้องเก็บเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินและสถานการณ์เศรษฐกิจสุ่มเสี่ยงอาจจะมีเหตุต้องใช้เงินขายออกมาหรือต้องการนำไปปรับพอร์ต reinvest ใน
ซื้อใหม่
เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เงินลงทุนผมมีจำกัดไง ผมก็อยากจะลงทุนเรื่องภาษีปีนี้แต่เงินผมก็มีไม่เยอะไอ้ของเก่าที่ครบสิทธิ์ถอยออกมาเอามาลงทุน reinvest ในเอส
เอามาซื้อใหม่
เอฟอาร์เอ็ม เอฟ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยควรจะขาย LTF ทันทีที่ครบสิทธิ์หรือเพื่อปรับพอร์ตขาย LTF ออกมาเพราะอย่างที่บอก LTF เป็นหุ้นไทยทั้งหมด และหุ้นไทยเนี่ยเต็มพอร์ตเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่อยากจะกระจายพอร์ต Dream Team มาเป็นพลังงานสะอาดเป็นธีมใหม่ๆที่สมัยก่อนนะสมัยก่อนมันไม่มี
ไป global บ้าง อืม
ยุคที่เป็น LTF อาร์ เอ็ม เอฟ ส่วนใหญ่ยุคนั้นมีแต่หุ้นไทย
ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นไทย
อ่ากับหุ้นต่างประเทศที่เป็น passive แต่ยุคนี้มันมี Active Fund ใหม่ๆมีธีมใหม่ๆที่น่าสนใจ ถอยออกมา LTF ครบสิทธิ์ถอยออกมามาเข้าธีมพวกนี้ดีกว่าปรับพอร์ตอ่านี่เป็นเหตุผลสำหรับคนที่ขายทันทีแต่เหตุผลสำหรับคนที่ยังคงลงทุนไว้ต่อก็มีนะ
ไปกระจายหน่อย
อ่าหนึ่งยังไม่มีเหตุใช้เงินยังลงทุนระยะยาว อ่ะสองมีเงินลงทุนใน เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ครบสิทธิ์แล้วไม่ได้ต้องเดือดร้อนต้องมาไถ LTF ออกมาซื้อ
ก็ไม่จำเป็นต้องขายออกมา
อ่ะหรือสามยังเชื่อมั่นในศักยภาพฝีไม้ลายมือของผู้จัดการกองทุน LTF อันนี้ผมดอกจันสามดอกเลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ละคนแล้วก็เป็นจุดที่ต้องมาคุยกันว่ามันจะมีศักยภาพจริงหรือเปล่าอ่าแน่นอนความเชื่อที่หนึ่งกลัวว่า LTF เนี่ยออกตอนท้ายๆเป็นเก้าอี้ดนตรีหรือเปล่าเสียหายรอบวงหรือสอง LTF ไม่มีเงินลงทุนเข้าใหม่ มีแต่ขายออกขายออกผู้จัดการลงทุนไม่มี เค พี ไอ ที่จะต้องรู้สึกว่าฉันต้องตั้งใจบริหารเพื่อให้คนมาลงทุนเพิ่มแล้วผู้จัดการกองทุนอาจจะ ปล่อยปละละเลยละทิ้งหรือเปล่าสำหรับ LTF เก่าๆอันนี้เราก็จะคุยกันนะครับผม